สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนิทาน วันนี้จะมานำเสนอนิทานอีสปเรื่อง หนูเฒ่ากับลูกกบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีหนูเฒ่าตัวหนึ่ง เดินทางแรมรอนมาจนถึงลำธารที่ชายป่าแห่งหนึ่ง หนูเฒ่าตัวนี้มีความต้องการที่จะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ทันใดนั้น มันก็มองเห็นลูกกบตัวน้อยตัวหนึ่ง มันจึงตรงเข้าไปหาเจ้ากบน้อยที่ริมลำธาร แล้วเอ่ยขอให้กบช่วยพามันข้ามลำธารไปยังฝั่งนู้น กบน้อยมองหน้าหนูแล้วปฏิเสธอย่างสุภาพว่า
โธ่ท่านหนู ตัวฉันน่ะตัวเล็กพอๆกับท่าน และจะพาท่านข้ามไปได้อย่างไรกันล่ะจ๊ะ
แต่หนูเฒ่าไม่ยอม กลับอ้างตนเป็นสัตว์ผู้อาวุโสกว่า
ถ้ากบไม่ยอมช่วยตนก็จะไปป่าวประกาศให้สรรพสัตว์ทั้งหลายรู้เรื่อง ถึงความใจดำของกบ
เมื่อลูกกบถูกขู่เข็ญเช่นนั้น กบน้อยจึงจำต้องยอมให้หนูเอาเท้าผูกกับเท้าของตน แล้วก็พากันว่ายข้ามลำธาร แต่ทว่าพอว่ายไปได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น กบก็เริ่มอ่อนล้าหมดเรี่ยวแรง ก่อนที่ทั้งคู่จะจมน้ำตาย ก็ได้มีเหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบลงมาจิกเอาทั้งกบและหนูไปกิน นิทานอีสปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คิดหวังประโยชน์จากผู้ที่ไม่สามารถให้ได้ ย่อมมีแต่เสียหาย ความประมาทนำมาซึ่งหายนะ